สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะ เมื่อนี้สิมากินข้าวให้เบิ่ง นำเสนอแนะแต่งตัวอนุเน่บ่ค่ะ สิกินข้าวมีหลายอย่าง ป่นเห็ดปวก แต่เวลาตอนเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งย่านพี่น้องเบื่อ เพราะว่าป่นเห็ดปวก เคยเฮ็ดให้เทื่อหนึ่งแล้ว วันนี้สิมาชวนกิน นำมาเบิ่ง ผักสารพัดผัก บักแตง บักถั่วปี บักถั่วดำบ้านเฮา อันนี้บักสมมอค่ะ ที่ไปซื้อตลาดอ่า ตลาดอ่า เมืองใหม่ที่เขาเจ้ามาขายวันอาทิตย์นะ แล้วก็ได้บักลิ้นไม้มาพร้อมมาเผาของหมักรัศมี หวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะ อันนี้หน่อไม้ต้ม ดองเพิ่นเอามาให้ แล้วก็ปลาทูทอด สองโตสามสิบห้าบาท สามเข่งร้อย อันนี้คือแจ่วเห็ดปวก ถ้าเสียงรถดังก็ขออภัยเด้อ บ้านมันอยู่ใกล้หนทาง อืมบัดนี้ก็สิกินแล้ว ตั้งกล้องเอง ถ่ายเอง นักเลงพอ เดี๋ยวสิขยับไปไกลๆ จะได้แนมเห็น หิวข้าวหลายพี่น้อง นั่งกิน บ่มีคนถ่ายให้ ถ้าท่านผู้ชมมาเบิ่งใหม่ๆว่าเป็นอย่างจังใส่อันนี้ ใส่อันนี้เพราะว่ากระดูกสันหลังทับเส้นประสาท ใส่อันนี้มันสิซอยได้ค่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อ กับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็บ่ได้ดอก ข้าวเหนียวใหม่ อิ่มอยู่ดอกซำนี้ นั่งแบบสบายเลย เพราะปวดหลัง โอ้ขอใส่แว่น ใส่แว่นหน่อยเด้อ สิแนมบ่เห็นหู ขอใส่แว่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ แซ่บก็กิน บ่แซ่บก็กินพี่น้อง กินผู้เดียว มักลิ้นไม้ปลาทู ที่กินตัวเดียวนี่แหละหน่อไม้ค่ะ แมงวัน มึงหนีเด้อแมงวันเด้อ ถ้าบันนี้สิปั้นข้าวเหนียวให้มันจ้ำพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวไหม กิโลละห้าสิบบาท ตั้งกล้องไก่บอก ท่านบอกไก่กับแนมบ่เห็น มาเด้อมาเด้อแซ่บแซ่บ น้องสาวมากินน้ำแล้ว มือวางเที่ยงค่ะบ่มีทอดปลาทู ปลาทูหาบ่ก่อนมา บอกน้องสาวว่าวิ อย่าลืมใส่ผงชูรสนะเนี่ย ป่นเห็ดปวกเนี่ย แซ่บแล้วมันวะ ใส่น้ำปลาร้าต้ม บอกว่าช่วงเอ้ยกินเจน่ะเอ้ยแค่ใส่เกลือกับซีอิ๊วป่นกับแซ่บใส่ข้าวคั่ว เห็ดปวกมันหวาน มันแซ่บพี่น้อง ของมาก มากลิ้นไม้เผา ว่าลายสีแค้นข่าวพี่น้องเอ้ย ถามว่าแซ่บบอกกินผู้เดียว ของแซ่บอยู่น้ำผู้มัก มักสมอ มักอันใดก็กินอันนั้น ถามว่า กินป่นน่ะ แซ่บบ่แซ่บ บ่มากินผัดกินทอด กินป่นมันบ่เป็นไขมันบ่เป็นคอเลสเตอรอล ในเส้นเลือดแต่ก่อนน่ะเป็น คอเลสเตอรอลไขมันในเส้นเลือดสูงรัศมีน่ะ บัดนี้ ปรับการกินแต่ก่อนนะมากินผัดกระเฉดไฟแดงผักบุ้งไฟแดง ทั้งความดันทั้งไขมันทั้งคอเลสเตอรอล ยาลดคอเลสเตอรอลหนูเม็ดทำไม ถือกันลำบาก นั่งประกอบว่าพี่น้อง ป้าทานังเพิ่น ค่าดองสามแสนเลยอยู่สามหมื่น เอาที่สบายใจเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิกินแมงวันให้เบิ่งเด้อ ขนาดอยู่กรุงเทพกรุงไทยได้หนู ต่างประเทศก็มีเนาะแมงวัน มักลิ้นไหม เดี๋ยวสิบอกวิธีเผาหมักลิ้นไม้ให้พี่น้องฟัง ได้ยินชัดบ่ บ่ชัดขยับเข้ามาบ่เดี๋ยวสิแนมเห็นบ่เห็นได้เวลากินป่นนะ เดี๋ยวสิ สิขยับ ขยับเข้าไป พี่น้องอยากได้ยิน ขยับเข้ามาใกล้ๆ เผาสิเผาเตาแก๊ส หรือสิเผาเตาถ่าน เผาแล้ว มามาขูดอันดำๆที่เขาเผาอ่ะอย่าให้มันสุกหลาย เลือกลูกอ่อนแก่พอประมาณจับเบิ่ง คันเฮาหยิกเบิ่งแล้วมันบุ้ม คือมันมันอ่อนอยู่ ถ้าเฮาเอาเอาเอานิ้วเน้นนะถ้ามันแข็งอ่ะแสดงว่าบักลิ้นไม้แก่ บักลิ้นไม้แก่หลายกับบ่แซ่บ มาขูดอันดำๆออก ขูดอันดำๆออกแล้ว หั่นหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เนี่ย น้อยใหญ่ก็ตามแต่รัศมีมักแบบนี้ หั่นล้างน้ำใส่เกลือ ใส่เกลือ ถ้าช้อนชากับครึ่งช้อนน้ำตาลช้อนหนึ่ง ช้อนสดแกงก็ได้พี่น้อง เอามาซาวซาวซาว มักไว้ สักห้านาทีสิบนาที แล้วก็ มาคั่นน้ำเกลือให้มันสลบคั่นน้ำเกลือกับน้ำตาลที่เขาใส่อะคั่นออกบีบออก เอาใส่ถุงแล้วเอาน้ำกินเนี่ยน้ำขวดอย่างเงี้ย มัดถุงยางที่ถุงแกงอ่ะมัดให้มันถ่วม ถ่วมอันเนี้ย คล้ายแกงอ่ะเขาก็เอาแกง ให้มันถ่วมอันมักลิ้นไม้เนี่ย แช่ตู้เย็นไว้ สมอแป๊บ แช่ตู้เย็นไว้ อันเฮาสิกินเลยบ่ได้นะ อันนี้เฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานนี้เผาตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็ต้มหน่อไม้ มักลิ้นไม้นะ หน่วยค่ะพี่สิบบาทซื้อมาสองหน่วย น้องชายเถียงเอาหน่วยหนึ่ง ตอนแรกอยากได้ทั้งสองหน่วย ก็ไปซื้อเอาใหม่มันวะ ไปเขาก็พาไป คลิปที่รัศมีลงไปอ่ะ แม่ค้าก็ใจดีใจดี ให้ถ่ายรูปนำ ถามว่า หนูคนที่ไหน วะ นครพนมค่ะ อยากออกกล้อง ยายขอถ่ายน้ำแหน่เพิ่นว่า อืม เป็นแม่ค้าที่ ใจดีมาก ให้ถ่าย บางร้านเขาขอถ่ายกับเจ้าก็บ่อยากให้ถ่าย ขนาดที่เขาถ่ายเนาะเขาโปรโมท มีคนไปซื้อ ตลาดลีลาเมืองใหม่ คนกาฬสินธุ์มาขายหมดบ้านกับเจ้าอะ จากอำเภอพิสัก มีฮอดไก่ตีมาขายใส่กงมา ตอนย่างเข้าไปค่ะมีไก่ตี ขาออกมาบ่มีหยัง ไก่ตีบ่มีขายแล้ว มีน้องงัว มีทุกอย่างผักหญ้า ข้าวเหมาก็มี กอยก็มี ปลาซิวก็มี เป็ดก็มี เป็ดไก่กับเจ้าหันลน ขาเชือดลนเลย ใหม่ๆ จะกินลาบเป็ดอยู่ แต่ว่า วันอาทิตย์กับลูกค้าหลายก็เลยบ่ได้เอามา เอามาเฮาต้องลาบเลย บัดนี้เฮาพันมีลูกค้า สามีให้เฮ็ดบ่เป็น อยากกิน มักกินลาบเป็ดเนี่ย เฮ็ดเอง แซ่บๆ เว้าเรื่องบักลิ้นไม้เนี่ยเอาแช่ตู้เย็นไว้ สามคืนมันสิกรอบ ดึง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  แล้วก็บ่ขม น้องสาวกับสามีน่ะ เพิ่นกินมื้อนี้ ยังบ่ได้ทอดปลาทู ยังบ่ได้ซื้อปลาทู ปลาทูบ่ได้มาเจ้าประจำ ตัวใหญ่ เนาะ สองโต สองโตสามสิบห้าบาท สามเข่งร้อย เขาจะใส่โฟมอะนะ เอาอะ ฟิล์มติดสกรีนมาเลย มันแซ่บอยู่ ถ้าโตจำนี้ เข่งละหกสิบบาท งวดก่อนนะซื้อมา มาป่นใส่ที่เข่งหนึ่ง อืม แห้งต่ำแห้งแกะเนื้อ เนื้อหลายๆเนื้อฟู มีคนเอามะขามมาให้พี่น้อง มะขามเปรี้ยว ถุงหนึ่ง ร้านค้านั่นแหละ ไปซื้อผักกระเจ้า กระเจ้าว่าเจ๊หมีเอาไป เจ้ากระเจ้าเอามาจะใส่ เคยตำ เคยตำใส่อีกระปูไปให้กระเจ้ากินหะนะ วันนี้หนูไม่ได้ทำนะ เดี๋ยว เอ่อ วันนี้หนูยุ่งอยู่ ถามว่ายุ่งอีหยัง ตื่นขึ้นมา ปั่นผ้า ปั่นผ้าบ้าน เฮ็ดดอกไม้ ติดสีกวนอิมให้ผัว แล่นตากผ้าขนหนูร้าน ยังบ่ทันพับ แล้วก็เฮ็ดกับข้าว ป่นเนี่ยนะ อันหน่อไม้หาต้มไว้แต่เมื่อวานนี้ดองมาให้จากชลบุรีกับบักลิ้นไม้เฮ็ดไว้แต่เมื่อวานนี้ ขึ้นไปอยู่ว่ะ สิป่นเห็ดปวก แซ่บ บางคนก็กินดิบนะพี่น้อง แต่รัศมีอ่ะ บ่กล้ากินดิบ ไอได้เนี่ย ไอภูมิแพ้ ว่าไปหรือยังว่าน้องสาวกับแฟนเพิ่นถามว่า พี่ใบ พี่ไอ้ขมบ่ ขมอยู่บ่ขมปานใด น้องสาวอ่ะ เจ้าตัวข่อยบ่ บ่ตัวลองกินเบิ่ง อืม เอามาให้เหลืออยู่สองชิ้น บอกว่าในตู้เย็นก็มี เลยแช่ไว้เดี๋ยวมันสิบ่กรอบ คันบ่พอกินจะไปเอามาใหม่ มาลองกิน อืมบ่ขมพอกินได้ ก็ถามว่าเฮ็ดจังไดมันถาม ก็เลยบอก มันบ่เฮ็ดอยู่แล้วแหละ ของมัก บางคนนะ เผาแล้วไปไปหั่นหั่นแล้วก็ลาบ ใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกป่นใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้าบีบบักนาว ต้นหอมผักชีหอมเป๋ อาหอมแดงจะจะมาลาบ ก้อยก้อยหมักดินไหม บางคนก็ทุบมะเขือคืนใส่ก็จะบอกนะอืมคุยกันกับหมูนะทุบมะเขือคืนใส่แซ่บๆกับว่า ยังบ่เคยลองพี่น้อง เฮ็ดก็กินผู้เดียว แต่สามีก็สิกินกินนำอยู่ดอกมื้อนะหาป่นหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ส้มให้ปลาทู เรากินอยู่ หน่อไม้ส้มต้มก่อน ขั่วหอมกระเทียมพริก เรากินนำอยู่ แล้วน้ำส้ม เผ็ดเผ็ด รัศมีกินเผ็ดเก่งกินเผ็ดหลายหลาย ตำมะฮุ่งเนี่ยค่ะบอซีดเนี่ย บ่กินค่ะ มันบ่แซ่บในปากโอ้สิบห้านาทีแล้ว แล้วจม ลดเผ็ดลงแหน่เอาว่า ถามว่าเคยเป็นกระเพาะบ่บ่เคยค่ะ ก็บ่อยากเป็น ถามว่าแสบท้องแสบไส้บ่กินเผ็ดแสบอยู่พี่น้องแต่ว่ามัก เฮาก็พยายามยามกินนม มักกินแลคตาซอยกินน้ำเต้าหู้ จม ตำบักหุ่งก็อย่าให้เผ็ดหลายถ้าน้องสาวน้องเขยมา มันต้องซีดกินกับข้าวปุ้น มื้อนั้นหาซื้อข้าวปุ้นมาสองโล โลละสามสิบบาทเส้นเหนียวเหนียวเส้นน้อยน้อย อยู่ตลาดมหาชัยเมืองใหม่ตลาดคนอีสานนะ กินจนหมด สองโลอ่ะกินกับน้ำยาปลาช่อนน้องสาวเอามา แล้วก็ ตำบักหุ่ง ซาวกับปุ้นกิน อัน ข้างบ้านเจ้าก็เป็นคนไทยเนาะข้างบ้านหนัง ก็เจ้ากินเป็น กินอาหารอีสานตำบักหุ่งกับไปให้ลาวใส่บักกอก แซ่บเด้อพี่น้องใส่บักกอก ซื้อมาใส่ซองปิดไว้เวลาเขาสิกินเขาก็เอามาเทื่อละหน่วย มาแช่น้ำบ่แช่กะล้างน้ำเขาก็หั่นโลด ซื้อมาเก้าบาทโอ้ กินลืมหลังตะกอนทั้งงูบ่ได้ใส่ซองฟิตธรรมดา ไว้หลายมือมันขึ้นล่า มันนี่หมูบอกว่ามึงใส่ซองฟิตไว้ไหมอีเฒ่า คันแบบมีตู้เย็นใหญ่อ่ะ ได้กินเป็นปีมันบอก อันนี้ซาวข้าวปุ้นตำข้าวตำบักหุ่งใส่บักกอกอ่ะ แซ่บแซ่บเมื่อวานนี่น่ะ ก็มือ เมื่อวันอาทิตย์เมื่อเมื่อวานนี่ เอาไปให้ข้างบ้านกินน้ำแล้วก็ ป่นเห็ดปวก ก็ไปให้ลาว ตำบักม่วงแล้วก็กินเป็นพี่น้อง อันเราไปฟอกไตมาเพิ่นไปฟอกไตมาเห็นเพิ่นย่างลงแล้วคือเราเมื่อแทงนะ เอาไปให้เรากินกับข้าวเหนียวติ๊บน้อย นั่งกินไปแล้ววะ คุยกับลูกว่ามันไม่ใช่มะละกอ เออกินจะหมดจนถึงรู้ว่ามะม่วงปูจืดทางสั่งมาทีละครึ่งโล ปูสแมนมาดองเอง มาฮอดเขาก็ล้างล้าง ใส่เกลือน้ำน้ำปลาใส่กระปุกให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็คลุกเขย่าเขย่าก็ใส่ช่องฟิตไว้ช่องธรรมดาก็ได้ ตำมันจะมีน้ำนัวมันจะแซ่บ มันนี่หลด มันนี่เราเรามา มาแต่โรงพยาบาลไปฟอกไตมาเอาไปให้เรา ป่นเห็ดปวกกับผัก เดี๋ยวจะเก็บไปกินเย็นนี้นะวะอืม ปลาทูมา เราไปซื้อปลาทู เข่งละสามสิบห้า สามเข่งร้อย มีเงินในลิ้นชักก็มีอยู่ดอก คนขายว่าเจ๊ทำไมไม่เอาสามเข่งร้อยล่ะ อืม ไม่มีตังค์ เมื่อวานก็ไปเสียภาษี ร้านทำผม วันนี้ก็จ่ายค่าหวยไป <laughs> ตำรวจมันจะมาจับเด้อ ผู้ใดก็เล่นมันสุกคนเลยหวยฮะ นั่นวะ หมี ยายซื้อให้เอาไปเลยสามเข่งร้อย ยกมือไหวแล้ว เราซื้อให้ประจำแต่กับเขาเนี่ย รัศมีก็สิเฮ็ดสู่เรากินประจำ มีหยังก็ให้กิน แกงหยังเรากินหมด ปลาหลอกปลาล่าแต่ว่าอย่าเผ็ดหลายแล้ววะ อ่อนเผ็ดเนี่ย ก็ตำตำแล้วก็ตั้งบักพริกออกล่ะ เอาตักให้เราชิมเรียบร้อยก็เอาพริกคลุกลงแหละ อีตนกับเจ้า <laughs> เราก็กินหมดทุกอย่าง แกงไตปลา แกงหน่อไม้ มกหน่อไม้ มกหน่อไม้ยามใดเราซื้อหมูสามชั้นให้ตลอด ปูไข่อะ โลละสี่ร้อยเราก็ซื้อให้ อิ่มแล้วแหละท่านผู้ชม
ใส่เป็นป่ะใส่แบบเมื่อวานที่ลุงเขาสอนน่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม คุยกันสัพเพเหระ จักได้ยินบอก เสียงดังบอก สิไปซื้อไมค์อยู่มีคนติว่า เสียงเบา กะ ถ้าเสียงดังหลายเขาก็แนมเนาะ อยู่ผู้เดียวนั่งเว้ากับผู้ใดเขาก็ว่า อืม ถามว่าอายบอกว่าอาย บ่ได้สนใจอยู่แล้ว อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม มากดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อ่า ขอให้ทุกคนร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สามโต สองโต รางวัลที่หนึ่งกะ ให้รัศมีก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ